วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่เชียงดาวเราเตรียมตัวจะไปเชียงใหม่นะครับ เราจะไปเที่ยวกับครอบครัวแฮมละ ใช่ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า family is important, family is everything. If you got family, you got everything. โอเค แต่ว่า ผมก็ต้องมีเวลากับครอบครัวนะตอน ผมก็จะขับไปคนเดียวนะ ไปกรุงเทพแล้วก็ขับปิ๊กมา แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีเวลาอยู่กับครอบครัว แล้วก็พอดีว่าหมอที่ โรงพยาบาลรามเขาบอกว่าเราต้องกลับไปเช็คแผลของออกเซนนะ เราก็ต้องไปใช่เราก็จำเป็นต้องไปเชียงใหม่นะครับ เราก็จะไปแอลกับครอบครัวแล้วก็ จะไปทำอย่างอื่นด้วยใช่ แต่ว่านี้นะครับ คราวนี้นะเราจะใช้ GAC Aion ES นะครับ ผมก็ได้ขับคันนี้ตั้งไกลนะจากกรุงเทพมาที่นี่นะ แล้วคันนี้มันก็เป็นเซดานนะครับ แล้วผมก็ว่าเอ้ยมันจะมีที่นักก่อนเราได้ test Banana Box นะ Spoiler alert Model 3 นะครับ ใส่ได้ 19 กล่อง Aion ES ใส่ได้23 กล่อง 23 กล่อง ว้าว มันมีที่เยอะนะครับคันนี้นะว้าว โอเค แล้วก็ข้างหลังนี้ครับ เราก็เอา กระเป๋าใหญ่ใส่นะครับ แล้วก็มีที่ใส่ Cybex e-Priam นะครับ แล้วก็ยังมีที่ไว้กระเป๋าอะไรอย่างอื่นแล้วจริงๆเราอาจจะเอาอย่างอื่นใส่นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ที่นี่นะเอออิสเบลอยู่นี่แล้ว เอ้ baby อันนี้เป็น Cybex Anoris T2 มันมี airbag ในนี้นะครับ Alien Technology แล้วก็มีที่เยอะนะคันนี้นะมีที่เยอะมากแล้ว
เฮ้ยมีที่เยอะใช่ไหม
ครับ โอเคเอา
มีของมาเพิ่มนะครับ
จ้าโอเคเอาใส่เลยใส่เลย ยัดใส่เลย
อิซาเบลเอาหมูสี brown ไหมลูก
โอเค แล้วก็จะให้ดูนะครับ ฝั่งนี้นะ เราก็มี Cybex Cloud Set 2 นะครับ สำคัญนะ ความปลอดภัยสำหรับเด็กนี่สำคัญนะครับ เราต้องใช้ car seat นะ ที่นอร์เวย์นะครับเขาแนะนำว่าใช้ car seat จนถึงเด็กอายุ 6 ขวบ แล้วจริงๆ ถ้าหลังจาก 6 ขวบ มันก็จะมีเบาะ อย่างอื่นนะครับที่จะต้องนั่งแล้วมันจะได้ safe นะครับ แต่ว่าเขาแนะนำว่า ประมาณ 4-6 ขวบนะครับ เราจะต้อง หันเด็กไปข้างหลังอย่างนี้นะครับ มัน safe ถ้ามีอุบัติเหตุนะ เด็กจะ safe สุดถ้าหันไปข้างหลังอย่างนี้ครับ แต่ว่าทำไมอิซาเบลอายุ 3 ขวบแล้วหันไปข้างหน้าได้ เพราะว่าอันนี้มันโคตรดีนะครับ ของดีนะ เรามาจากนอร์เวย์นะครับ Cybex Cloud T เอ้ย Cybex Anoris T2 มันมี airbag T1 ก็มีแต่ว่า T2 มันดีกว่านะครับ มันมี airbag นะครับ <laughs> เรารักลูกนะเราอยากจะให้ลูกอยู่ที่ safe สุดนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็เป็นอย่างนี้นะ ว้าว มีที่กว้างดีแล้ว แอมนี่คงจะขยับนี่ไปข้างหน้าหน่อยจะได้เอนได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอนเอ้ยโอ้ยโอ้ย oops โอเค เดี๋ยวค่อยจะปรับ แล้วก็ แล้วเหมือนทุกทีนะครับ เมย์ก็จะขับ รถของ Ceramic Pro นะครับ อันนี้เป็นDolphin BYD Dolphin อันนี้มันมาจากจีนนะไม่ใช่ที่เราไปติดผลิตที่ Thai นะครับ แล้วก็เมย์ก็ไม่ค่อยมีของอะไรเยอะนะมีของส่วนตัวนิดหน่อยนะครับหน้านี้ เดี๋ยวจะเช็คดูชาร์จไปถึงไหนแล้วอ๋อ91%โอเค กำลังชาร์จกับส่วนใหญ่ชาร์จกับโซลาร์นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้ครับ ก็มีCybex Koya มันเล็กนะที่จริงเราอาจจะเอา Koya ใส่ใน โน้นก็ได้เออเราน่าจะใส่ไว้เผื่อไว้เพราะว่าเราอาจจะแยกกันนะครับ โอเคเดี๋ยวย้ายไปโน่น เรียบร้อยเลย Koya ใส่ไว้ในนี้ ครบแล้วนะครับ <laughs> ปะไปแอลปะ แล้วก็เหมือนทุกทีนะครับ เราก็แวะมากินอาหารที่ All Day Cafe นะครับเพราะพอดีว่าเราหิวนะ <laughs> แล้วก็ที่นี่อาหารก็ลำดีนะ น้ำก็ลำดีนะ ชาเย็นชาเขียวชามะนาวนี่ลำดีนะครับที่นี่นะ แล้วก็ไม่ค่อยแพงนะครับ แล้วก็เหมือนทุกทีนะ เราก็พยายามหาที่จอดที่ร่มนะ และฟีเจอร์ของBYD มันดีนะครับ ที่ key fob เราสามารถที่จะ เปิดแอร์ได้ ครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้เราก็ล็อกรถแล้วนะแต่ว่าเห็นว่าจอมันยังเปิดอยู่นะมันเปิดแอร์มันจะได้เย็นๆสบายดีนะครับ กินไฟนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเราได้ชาร์จเยอะอยู่แล้วเราไม่ขับไกลนะครับ แต่ว่า Aion ES มันไม่มีฟีเจอร์อย่างนั้นนะครับว่าผมไม่รู้จะมีไหมเนี่ยลองดูกุญแจอีกทีนะ ใช่ไหมมีเปิดท้ายหลังมี unlock แล้วก็อันนี้เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้อาจจะเป็นฟีเจอร์เราต้อง test ดูนะมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ เปิดทิ้งไว้หน่อยกำลังให้นมลูก แต่ว่าถ้าเราล็อกรถนะครับ ได้ดับรถนะครับ แล้วเรากดปุ่มเนี่ยปุ่มนี่มันคล้ายๆของ BYD นะครับ กดค้างนี่ มันไม่เปิดแอร์นะครับ ก็แปลว่า BYD ดีกว่า แล้วก็ที่นี่มันลำดีเรากินซ้ำเพราะว่ามันอร่อยนะครับที่นี่นะ <laughs> แล้วก็หมูเป็นหมูสับกะเพรานะครับ แล้วก็มีผักมันรวมมันมีผักแล้วมีน้ำซุปนะลำดีนะครับ แล้วของแอมนี่ก็เป็น หมูกรอบนะ แล้วก็ของเมย์นี่อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรเป็น ไก่ใช่ไหมไก่อู้ไก่ทอดอู้ก็น่ากินนะเนี่ย ว้าวอ่ะแล้วก็มีสตรอเบอรี่สมูทตี้ แล้วก็ตอนนี้เอาเสร็จก็ต้องกินยา อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อ เก่งมากเก่งมากอักเซล สีชมพูเลยนะ ลำก่อนนะ <laughs> ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วครับ แล้วก็ ช่วงนี้นี่อิสเบลก็น่าจะง่วงนะ แอมก็จะพยายาม พักผ่อนหน่อย มีไข้นิดหน่อยนะ แล้วก็ออกเซอร์ก็เงียบนะ ไม่รู้ว่าออกเซอร์เริ่มจะชินนั่งรถไม่รู้ยังไงอะ หรือว่า baby สักพักหนึ่งก็จะ ไม่ค่อยงอแงนะตอนอยู่ในรถนะครับ เดี๋ยวก็จะไป Central Festival 71 กิโลเมตรจากนี่ใช้เวลาชั่วโมงกว่า <laughs> เพราะรถนักเนี่ย เมืองไทยก็อย่างนี้นะครับ แต่รถคันนี้นะ มัน basic มากนะครับ มันแทบจะไม่มีอะไรนะ แล้วก็จะรู้นะครับมันไม่มีกระจกแต่งหน้านะครับ <laughs> แล้วก็ไม่มี Adaptive Cruise Control มี Cruise Control ธรรมดา แต่ว่าช่วงล่างรู้สึกมันดีนะ มันสบายดีนะ แล้วก็ คงจะใช้ไฟฟ้าน้อยนะครับ เรามาถึงเชียงใหม่ Central Festival นะครับ ต้องจอดบนสุดชั้น 4 นะครับ แต่ว่าเราก็เจอที่ที่มันอยู่ใต้หลังคานะครับ อันนี้เอาสตื่นนะไม่จะกินนม แล้วก็อันนี้เนี่ยถีบจนพลาสเตอร์มันหลุดเลยนะ แต่อ๋อดีนะไม่โดนแผลเนี่ยต้องเปลี่ยนพลาสเตอร์นะ โอ้ แล้วก็โอ้ โอเค แล้วก็อิซาเบลก็ตื่นพอดีแล้วนะ หลับสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย <laughs> พร้อมจะเป็นอิซาเบล อิซาเบลจะไป bounce ไป bounce กับ daddy ไหม อิซาเบลไป bounce จะ bounce กับ mommy หรือว่า daddy
จะ bounce กับ mommy
<laughs> โอเค แล้วก็ จากเชียงดาวมาที่นี่นะครับ ใช้ไฟแค่ 125 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ก็แปลว่าคันนี้มันก็ประหยัดไฟนะ แต่ว่าถ้าเป็นโมเดล3นี่มันนั้นจะเป็นสัก100 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรมั้งแต่ว่าคันนี้ก็ดีนะครับ โอ้เปลี่ยนพลาสเตอร์ อันนี้ที่ได้มาจากหมอหรือว่าซื้อที่เชียงดาว อันนี้ซื้อเองโอเค แล้วเดี๋ยวเมย์ก็ใกล้จะมาถึงแล้ว จะต้องจอดที่ไหนดี คนนักเนี่ย
ต้องนั่งดี
ก็นั่งดี วันนี้เป็นวันเสาร์คนนัก แล้วเรามียาของออกซิที่อยู่นี่มันจะต้องแช่เย็นนะครับ แล้วเราก็ได้ใส่ใน cooler box แล้วก็มีน้ำแข็งนะให้มันเย็นนะ แต่ว่า ยังไงเราก็ไม่น่าจะให้มันอยู่ที่ไหนที่มันร้อนไปนะ ถ้าเราเอาไว้ในนี้นะครับ ไอออนมันไม่มีแบบ keep climate on ไม่มีอะไร preheating มันก็จะร้อนในนี้มันอาจจะเป็นไม่รู้ว่า 30 องศา โอเค มันไม่จะเป็น 40-50 องศา แต่ว่า BYD มันมี preheating เราก็กดแล้วมันก็จะ cool เปิดแอร์ครึ่งชั่วโมง แล้วก็กว่ามันจะเริ่มร้อนอีกทีหนึ่งมันก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้เวลาสัก1ชั่วโมงมั้งก็ เราก็จะไว้ใน BYD นะ แล้วก็เมย์ก็อาจจะไม่รู้ว่าถ้าเราอยู่นี่นานก็อาจจะต้องมาสักทุก ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งมากดอีกทีหนึ่ง ให้ในนี้มันเป็นสัก 22 25 องศา ในนี้มันอาจจะเป็น 30 องศา มันก็ไม่ดีเราก็ต้องพยายามให้มันเย็นสุดนะครับ ก็แปลว่า BYD ดีกว่า Aion โอเค นี่มันอาจจะซ้ำหน่อยนะคือเรากลับมาที่ Central Festival <laughs> แต่มันสะดวกเพราะว่าที่นี่มันก็มีห้องน้ำมันมีร้านมันมีทุกอย่างที่นี่นะครับ แล้วเราก็ รถเข็นไปอย่างนี้นะครับ ง่ายดีนะ เนี่ยอันนี้อิซาเบลนั่งนี่ ลูกหมีลูกหมี แล้วก็นี่ก็มีลูกหมีคนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะไป ไหนอ่ะอ๋อโอเคไปนี่ก่อน วันนี้ไม่ค่อยมีคนเยอะนะ เป็นวันเสาร์แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะ ถ้าเป็น ปีใหม่นั่นนี่โอ้โหคนนักขนาดเลย โอเคมันมี Bear House นะเห็นว่าคนเขาคิวกันใหญ่แล้วนะเราก็ลองชิมดูนะ ซื้อมา รอจัดเมินนะสักครึ่งชั่วโมงมั่งกว่าจะได้เนี่ย แต่ <laughs> มันลำก่อน แอมบอกว่ามันลำมันใช้ได้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองนี้นะ อันนี้เป็นชาพีช โอเค โอเค อันนี้เป็นชาพีชกับ ลิ้นจี่
มันเป็นชาอิสราเอลกินไม่ได้หรอก
เอ้ย ติดเอาติดหลอดแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ แล้วนี่เป็นชา Thai ไม่ใช่นะ ก็อร่อยนะ ตัวนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมคนเขาคิวกันใหญ่เลยเพราะมันลำเนี่ยนะ <laughs> แต่ว่า
อันนี้อร่อยอ่ะ
ต้องรอจัดเมิน
ชาพีชลิ้นจี่เนี่ย
นะ <laughs> โอเคตอนนี้เราได้ split นะครับ ผมกับอิซาเบลจะไป bounce ด้วยกันจะไป bounce กันอิซาเบลอ่ะ bounce กับ daddy อ่ะจุ๊บ daddy ว้า <laughs> แล้วก็ ออกเซกับเมย์กับ แอมนี่ก็จะไปซื้อครัวหน่อยไปต้องไม่รู้ไปไหนอะแล้วก็เราต้องซื้อแพมเพิร์สนะ แล้วก็โอ้โหแพมเพิร์สที่ Thai นี่แพงขนาดนั้นนะ มันตกอันละสัก10 12 บาท เราชอบที่มันเป็นไม่ใช่เป็น pants เราชอบที่มันเปิดเปิดปิดแบบข้างหน้านะครับ แล้วมันก็แพงนะ อันละ 12 บาทนะครับ ที่นอร์เวย์นี่แพมเพิร์สนี่อันละ3ถึง4บาทนะครับ ถูกมากแล้วนะ แล้วเราไม่ได้เอาแพมเพิร์สมาเยอะไปเพราะว่า มันเต็มแล้วเราต้องเลือกแล้วเราก็เอาbanana box มา คราวหน้านี่คงต้องเอาแพมเพิร์สมาเยอะนะ แล้วนี่ต้องไป bounce แล้ว โอเค เข้ามาใน bounce แล้วนะครับ กำลังเล่นโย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  โยโย ดุ้ง จึงหนึ่ง อ่ะจะไปเล่นอย่างอื่นไหมไปไป เล่นอย่างอื่น ตอนนี้จะได้ burn calories อ่ะไปครับโอเคซิเบลอันนี้มันใหญ่ดีนะ ผมชอบนะ มีที่เล่นเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย จะ bounce จะไปไหนจะเล่นจะกระโดดจะขึ้นไปนี่ไหม ปีนไปนี่เนี่ยเด็กจะได้ใช้แรง แล้วผู้ใหญ่ก็จะได้ burn calories <laughs> เพราะเดี๋ยวเรามีล็อกเกอร์นะ ผมจะเอากล้องไว้ที่ล็อกเกอร์ มันจะหนักไปถ้าต้องหิ้วนี่ไปทุกที่เนี่ยมันมีสไลด์ได้มีอะไร มีของเพียบเลยเนี่ย Come on, let's go, bro. Okay, Isabel, let's go. ก็ผมก็จะไปตามอิซาเบลนะ บางคนนี่เด็กเขาเล่นคนเดียวนะ แต่ว่าผมจะไปด้วยกับลูกเพราะลูกก็ไม่ถึง3 ขวบนะครับ แล้วก็เราก็เป็นบอดี้การ์ดบางทีก็ช่วยช่วยขึ้นที่ไหนที่มันยากนะอิซาเบลขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นมาตอนนี้นะอิซาเบลอ่ะขึ้นไปนี่ ต้องให้ลูกลองปีนเอง แล้วก็บางทีมันก็มีเด็กที่มันเล่นแรงหน่อยไม่ดู แล้วก็ต้องเช็คดูเป็นบอดี้การ์ดต้องเช็คดูว่าอิซาเบลจะเดินไปทางไหน เคลียร์ไหมบางทีก็ต้องบล็อกทางไม่ให้คนมาชนใส่ ครับเนี่ย <laughs> แล้วก็บางทีก็มันมีที่มันยากหน่อยอิซาเบลผ่านสีขาวได้แต่ว่าผ่านสีแดงไม่ได้อิซาเบลเข้ามาเข้ามา this way this way มานี่มานี่มานี่มามาได้ช่วย อ่ะ ผ่านสีขาวได้แต่ว่าผ่านสีแดงไม่ได้ได้ช่วยหน่อย ครับครับ โอเค เนี่ย ป้อมมันก็อิดหน่อยแต่ว่า มีความสุขนะ มาเล่นกับลูกเพราะว่า เด็กๆนี่ก็เป็นตัวนายนี่ไม่นานนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็โตแล้ว เราก็จะ แบบยังไงดีอะ เราก็จะเสียใจว่าเราไม่ได้ใช้เวลากับลูกตั้งเยอะตอนลูกเป็นตัวนายเนี่ย <laughs> โอ้ย อิดบอกเฮ้ย วิ่งไปตั้ง1 ชั่วโมงกว่านะเนี่ย cardio 1 ชั่วโมงนะครับ <laughs> ไอ้อิซาเบลเล่นเล่นนะกะเล่นนะกะไปกินนะกะฮะ ฮะแล้วอิซาเบลก็อยากกินแตงโมปั่นไปเซาะต้องจัดเมินเลยนะ ต้องเดินไปเดินไปโน่นไม่ได้จะเจอแตงโมปั่นไปที่ food court เขามีนะครับ แล้วก็ได้กินตัวนี้เล่นเลยกันเนี่ยอิซาเบลไปกินนะ โอเค แล้วก็เราก็กลับมาที่รถนะครับ เพราะว่า ออกเซลต้อง เราต้องเปลี่ยนพลาสเตอร์อะไรนะ แล้วก็ไม่รู้กินนมอะไรไหมก็อยู่ในรถคันนี้นะ เพราะว่าคันนี้ผมเอากุญแจไปด้วย <laughs> เพราะเขาไม่ต้องการในรถนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง เตรียมตัว ไปที่พักนะ Airbnb เพราะว่าถ้าจะดีเราจะน่าจะไปถึง Airbnb สัก6 โมงเย็นนะตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว มันจะสายทุกครั้งเลยนะเราต้องรีบนะต้องเร่งนะว่าเดี๋ยวไปหาซ่ออย่างกินแล้วก็ ปิกบ้าน มันจะดึกนะเด็กนะ แล้วก็ทุกทีเราก็จะมาชั้นล่างสุดที่ Central Festival เพราะว่ามันมีอาหารเยอะเราชอบกินอย่างนี้นะครับ กินง่าย ๆนะครับ ใช่ มันมีอาหารมันมีข้าวเหนียวมีของทอดมี ผลไม้ ผมจะซื้อ น้ำส้มที่เขา ทำสดนะครับ ไม่เติมอะไรนะ มันจะมีเจ้าหนึ่งที่ขายนะอิสเบล กินอะไรดีอ่ะโอเค แต่ว่าแอมควรจะกินที่นี่จะกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือ20 บาท ก็คงได้มานักแต่ว่า เห็นมีคนกินกันหลายคนปะไปดูว่าจะกินอะไร นี่ อันนี้ได้ซื้อสลิงใหม่ ที่ Lazada ก็ใช้ได้ จะได้ไม่ต้องปรับเพราะว่าทุกครั้งตรงเมย์ใช้สลิง ท่าไหนนะ สลิง Ergo Baby นี่อยากมาจากนอร์เวย์ เมย์ก็ต้องปรับ ลงรัด แล้วก็ตามตุ้ยอ่ะก็ต้องปรับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตอนนี้ก็มีคนละอันแล้ว <laughs> อักเสบอักเสบ เย่ ยิ้มใส่เปล่า เอ้ยเนี่ยยิ้มเก่งอ่ะอักเสบอักเสบเนี่ยเห็นฟันเลย บ้า ยิ้มเก่งอ่ะ อิซาเบลโอ้โอ้เราต้องไม่ลืมอิซาเบลนะอิซาเบล you little baby
ไม่ชอบอันนี้
อิซาเบลไม่ชอบอันนี้อ่ะ อันนี้ก็จะ pick ไปหรือว่าจะไป Airbnb นะเราก็เลือกที่อื่นทุกครั้งนะ แค่10 นาทีจากนี้นะครับ ตอนนี้ออกเสียให้แต่ว่าอิซาเบลนี่ happy เพราะได้เล่นทั้งวันนี่เลย แล้วก็เหมือนทุกทีนะครับเราก็จะเลือกบ้านจัดสรรนะครับ Airbnb และอันนี้นะครับบ้านหลังนี้นะ มันดีสุดแล้วครับที่ผ่านมาที่เราได้พักนะครับ อันนี้แบบ ว้าว แล้วก็แค่ คืนละ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ถาม host ว่า เราจอดอีกคันหนึ่งหน้าบ้านได้ไหมครับ เพราะว่า เรามี car seat แล้วไม่ได้อธิบายแต่ว่าเราบอกว่า เรามีสองคันนะครับ แล้วก็เออใช่อธิบายให้ host แล้วว่าเรามี car seat แล้วเราต้องการเปิดประตูมันกว้างๆหน่อยไม่ให้มันไปโดนใส่แล้วเขาบอกไม่เป็นไรจอดหน้าบ้านก็ได้ แต่ว่าก็ ไม่ต้องจอดว่าจอดไม่ให้มันตก คนข้างบ้าน แล้วก็จอดอย่างนี้อ่ะถ้าใครจะเข้าไปนี้เขาก็แค่โค้งไปอย่างนี้แล้วก็ชุบแล้วก็จอดเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าโอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะในบ้านเนี่ยครับ ก็จะโชว์ห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องรับแขกนะมีทีวีมีโซฟานะครับ ตอนนี้ก็ให้ออกเซลกินข้าว อันนี้เราซื้อที่ Central Festival นะที่มันชื่อ Central นะ <laughs> ออกเซลเห็นป้อด้วยอย่างนี้ <laughs> แน่ แล้วก็ออกเซลนี่กินดีนะ อันนี้ซองหนึ่งนะ มันเป็น 75 บาทแล้วนะ แต่ว่าออกเซลกิน ที่มันสำคัญคือออกเซลชอบ นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็กินไปเลยกินไปเลย กินจะได้ โตขึ้นเร็วนะครับ แล้วก็โอเค นี่ก็มีแอร์นะครับ มีโต๊ะกินข้าวเราก็ใช้เป็นโต๊ะเปลี่ยนแพมเพิร์ส <laughs> แล้วก็มีบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องระวังนะไม่ให้อิซาเบลปีนขึ้นไปนี่นะ นี่มันโอเค แล้วก็นี่ก็มี ที่ล้างอะไรนะอ่างแล้วก็มีนี่นะนี่เป็นห้องครัวนะครับ ก็ดีแล้วก็ตู้เย็นบัลล่มเลยนะ แล้วก็เอาครัวอย่างใส่นี่แล้วก็มันมีอย่างนี้นะโหลดดีนะ ผมไม่เคยเห็นนะ <laughs> แล้วก็มีไมโครเวฟมีอะไรนะขึ้นไปข้างบนนะครับ ที่มันดีนะกับห้องบ้านนี้นะคือบันไดนี่เนี่ย ขอบข้างบนมันไม่ต่ำไป <laughs> บ้านอันนั้นล่าสุดนี่นะมันเราเสี่ยงน่าจะไป หัวไปทุบใส่เนี่ยอันนี้นี่ เหมาะสำหรับฝรั่งนะครับ ข้างบนนี่ก็มีแอร์อันนี้เป็นแอร์แบบฉุกเฉินนะครับ ก็มันคงจะร้อนไปเขาก็เอาแอร์มาเพิ่มแล้วมันจะเป็นสายออกไปอย่างนี้ที่มันอันนี้ไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าก็ work work โอเคก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับ ห้องนอน main เป็นอย่างนี้นะ ว้าว โอเคไฟนี่มันแปลกๆนะผมไม่ชอบเพราะเขาผสมกันนะคือ อันนั้นควรจะเป็น 4,000 เคลวิน แล้วก็นี่อาจจะเป็น 2,800 เคลวิน ผมชอบ 2,800 เคลวิน มันจะดูอุ่นๆหน่อย อันนี้ 4,000 เคลวิน มันจะเป็นแบบโรงพยาบาล แล้วก็ที่มันแย่คือ mix mix นะครับ โอเค อันนี้ก็มีห้องน้ำของห้องนอนนะครับ อิซาเบลกำลังอาบน้ำนะครับ โอเค <laughs> ต้องเบลอไปนิดหน่อยนะ ใช่ต้องเซ็นเซอร์นิดหน่อยนะครับ ก็มีอ่างอาบน้ำนะอิซาเบลเก่งมากอิซาเบล โอเค แล้วก็ไปดูห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ next room อันนี้ก็ใหญ่นะว้าว ผมเห็นว่าปุ๊ปะโถกว้างดีนะ อันนี้คงจะเป็นห้องที่ daddy กับอิซาเบลนอนด้วยกันนะครับ อิซาเบลจะต้องนอนกับ daddy <laughs> แล้วก็เพราะว่าอีกห้องหนึ่งมันมีห้องน้ำเนี่ยโอเคแอมจะใช้ห้องน้ำแล้วก็มีห้องน้ำที่นะครับ แล้วก็มีที่อาบน้ำนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ห้องสุดท้ายนั่นมันเป็นห้องเด็กนะครับ <laughs> แล้วก็เมย์จะนอนนี่นะตอนนั้นผมก็ว่าอุ้ยมันจะน้อยไปก่อนมันจะสั้นไปก่อน แต่ไม่ได้ อันนี้มันอาจจะเป็นสัก180เซนติเมตรอาจจะไม่ได้2เมตร แต่ว่าไม่เป็นไร เมย์แค่150กว่าเซนติเมตรก็นอนนี่สบายนะครับ โอเค ก็แค่นี้นะฮะ แบบคืนละ3,000 บาท โคตรดีนะผมส่งmessage ไปให้ host บอกว่าบ้านนี้สุดยอดแล้วนะดีสุดที่ผมเคยพักเลยครับ